สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด พ่อค้าหล่อเปิดศึกแย่งที่ตั้งแผงใช้ไม้ตายจูบแม่ค้ารุ่นป้ากองเชียร์ช็อกกันหมด เคยได้ยินคำพูดว่าคนอาชีพเดียวกันมักเป็นศัตรูกันในการทำงานที่ต้องแข่งขันหรือแย่งชิงเป็นเรื่องปกติของมนุษย์ที่ความรู้สึกและความสัมพันธ์มักเป็นไปในเชิงลบต่ออีกฝ่ายเกิดการกระทบกระทั่งกันอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ดังเช่นกรณีที่เห็นบ่อยๆคือพ่อค้าแม่ค้าที่ขายสินค้าชนิดเดียวกันบนถนนสายเดียวกันไม่ต้องหาเหตุผลหรือสาเหตุใดๆก็สามารถกลายเป็นคู่แข่งกันได้โดยปริยายล่าสุดมีเรื่องสุดพีคเกิดขึ้นที่เมืองฉงชิ่งประเทศจีนเมื่อแม่ค้าวัยกลางคนสังเกตเห็นว่าร้านของพ่อค้าหนุ่มคนหนึ่งขายดิบขายดีเธอคิดว่าเป็นเพราะตำแหน่งที่ตั้งของร้านดีจึงแย่งชิงพื้นที่ของเขาเพื่อตั้งแผงร้านตัวเองสุดท้ายจึงลงเอยด้วยความขัดแย้งกับพ่อค้ารุ่นลูกพ่อค้าหนุ่มและแม่ค้าวัยกลางคนเปิดศึกสาดน้ำลายกันดุเดือดริมถนนทำเอาเรียกจีนมุงจำนวนมากล้อมวงดูเหตุการณ์อย่างไรก็ดีหลังจากโต้เถียงไม่จบไม่สิ้นชายหนุ่มก็ตระหนักว่าเขาคงไม่สามารถเอาชนะป้าคนนี้ได้จึงปรีเข้าไปประชิดตัวแล้วจูบหน้าผากของป้าค้างไว้ครู่หนึ่งจู่ๆบรรยากาศก็เปลี่ยนไปเดิมทีที่เป็นการทะเลาะวิวาทที่ตึงเครียดแต่หลังจากจูบของชายหนุ่มจังหวะทุกอย่างก็หยุดชะงักทำเอาคู่กรณีมึนงงทำอะไรไม่ถูกในขณะที่จีนมุงก็ช็อกเช่นเดียวกันแต่หลังจากตั้งสติได้แล้วก็พากันตะโกนเชียร์จูบอีกจูบอีกและบางคนก็ตะโกนล้อเลียนว่าคุณป้าตกลงจะแต่งงานกับเขาไหมหลังจากคลิปเหตุการณ์นี้เผยแพร่ออกไปพ่อค้าหนุ่มและคุณป้าแม่ค้าก็โด่งดังทั้งคู่ชาวเน็ตพากันแซวว่าคุณป้าดูมึนงงเป็นเพราะความสุขเข้ามากระทันหันเกินไปในขณะที่ผู้คนแห่กันไปซื้อของที่ร้านพ่อค้าคนนี้มากขึ้นอีกเพราะไม่เพียงแต่อาหารอร่อยเท่านั้นแต่พ่อค้ายังหน้าตาหล่อเหลาผิวขาวและหุ่นดีมาก ท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากsanook.com ขอบคุณครับ